หนูจะน้ำไปให้เคอรฮาคุณนุ่มโอ้ปลาลูกปลาน้ำไปให้เขากินเขาคงหิวนะนะพี่ขาน้ำให้เูาขอบคุณค่ะโอ้สวยน้ำแข็จริงเหรอกินได้เยอะเลยนะหนู Thank you Thank you Thank you เฮ้ยแม่สงสารเขาทำไมเขาคงหิวมากเลยเนาะแม่สงสารแม่เอาขนมไปให้ก็แม โอเคเอาเก่งมากเลยลูกลูกเป็นคนมีน้ำใจป่ะาเอาขนมให้เขาดีแม่เดินน้ำไปก่อนเลยไปนะไม่หิวใช่ไหมหลีหิวๆป้า่ไปก่อนนะป่ป้าลูกไปก่อน ขนมขอกินสมัยก็แบ่งไปแล้วคืออเอออะไรอ่ะเออใครอ่ะใครอ่ะออไปไปซู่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 สองคนไปไปอืมกินเลยไอไย

เอาาเด้อมีเหือบาทเลยเท่ไรเนี่ยขอตังค์น่อยสี่กปเฮ้ยแปดบาทโอ้ขอตังค์หน่อยเดี๋ยวขอตังค์นะเอาไปพี่มขอเอาเบงยี่สิบไปแล้ว